เอา31พร้อม
เจมส์ไง
จุดได้เลย
สลาเว่ปะ ทีมเจมส์ที่ผมบอยแล้วไปหรอ
เบี้ยไปเนี่ย
ใช่ก่ะ
แม่แล้วเนี่ย
แม่แล้วเนาะ เออโอ้เหมาะ
10คะแนนบอกไฟแตกต่อไปเบอร์32
อันนี้บอกไฟไหน
41ถึง50เต็มตัวหนึ่ง
นี่เว้ยนี่ไฟตัวนี้ที่ตัว
เบอร์32ลงสู่สนามติวมาเลย นั่นแหละ แล้วเราก็ติวมันเลย
ตีตอนนี้เบอร์เหรอเว็บไอ้35 35เนาะ
32
โอ้โห แต่มันโหดนะ
โหดใช่
ตัวหน้าอะไรเลย
เอาพร้อมจุด
มันเป๊ะ มันใหญ่อะ จบแล้ว
10คะแนนแตก
ครับไล่สดลงเหรอผมอัดเป็นคลิปเลย ลง YouTube เลยครับ อ๋อครับเดี๋ยวผมเอาลงในกลุ่มฮันพอเนาะเดี๋ยวผมตัดเดี๋ยวผมลงก่อน
คนถาม
มันมีคนไล่ที่กรรมการเอา
ไล่ได้ยังกรรมการคนทองได้เลย
ตังค์นี่เลยกะยอมเลยกะ
มันยังมาไล่อะฮะนะยังไง
อัดไปลง
ถ่ายคลิปไปเนี่ยไล่เลยจ้ะ ได้ชม
มันได้มันได้อ่ะมันต้องทายเป็นอันมันได้ครับ มันมีใครไล่ปะ
อ๋อ
เบอร์33
ถ้ามีเครื่องไล่ขึ้นกะ กี่ดักไปกี่ดัก
บอกแล้วไล่สด
เอา
ไล่สดมันไม่ได้ลงยูทูบ
พร้อม
เข้าใจอ่ะอันนี้มันเก็บไว้เหมือน ไม่เนาะ
บอกไฟเบอร์31แตกเนอะ
สลาเวฟ
สลาเวฟสลาเวฟ
ลาจิบละจิบละ
เอ้ยมาเกี่ยวเลย
เอียงละงังเอียงใส่
ไทยเตะเลยไทยครับ
เสียใต้นะครับขึ้นอ่อนดอกห่าง
สามยัง
3 3 4 3 5
ขวดดำดอกแดงนะครับ
ขวดดำดอกแดง เนาะมหาโชคอ่ะคนจัดการให้
บอกต่อไปเนี่ยอาจารย์ พี่เบาตอกบอกนี่
54คะแนนนะครับ ต่อไปเบอร์34
โอ้นอกพุ่นน่ะเอารถตามไป ไฟเปิดเลยเปิดได้พวกนึง ต่อแล้ว ฮะ
ไป34
เนี่ย34ของเกมจ้ะ34 35
เนี่ยบอกนี่อ่ะพี่
เออ34 35ใส่มาเลยอัดเลย เดี๋ยวก็อัดเดี๋ยวก็อัด
มันเดี๋ยวก็มา
บอกไหนมาน่ะ เจ้าก็บอกหาบอกแล้วฟังฟังฟัง บอกกึดกึดถึงกึดเอาอย่างเอาอย่าง กึดดี
เออ เอาจุด
สลาเจมมาเนี่ยขอสลาเจมหนึ่ง
มาแล้วนะ
อย่างขึ้นบดีบดัก
เจมใต้ ขึ้นดีมดาวอ่ะ
ขึ้นดิ้น ดอกห่างห่างหน่อย53คะแนน
ตันเบี้ยเป๊ะ
ต่อไปเบอร์35
สามารถนี่แม่นเนี่ย
35
เอาบอยอ่ะเนี่ย
เอาเบอร์35ใครว่าสักหน่อย35ส้มปากเลย
35 นี่ของสลาบอยสลาบอยนะแต่สลาเจมเหมือนคนตองเฮ้อ อันนี้ไม่นะอันนี้ไม่นะ
ไม่นะผมเนี่ยผมบอยเนี่ยสามารถ
โกบอยครับโกบอยครับอันนี้แฮปปี้โฮมเนอะอะไรแฮปปี้โฮม
โอเค เอา
เพราะหน้าตาลเป็นกรรมการใช่นี่ แฮปปี้โฮมแฮปปี้โฮมครับของเซียบอย
เปไปเปมาบอกไปเปซ้ายเปขวา
เฝ้าด้วยกันเลย
เปไปเปมาว่ะ
ห่างข้างหลัง ดีอ่ะ
49คะแนน
เฝ้าด้วยกันนี่ผมเรียกว่า
เวียงซ้ายเวียงขวาห้องเวียงซ้ายเวียงขวาน่ะ
เจอคนตอก
49คะแนนต่อไปเบอร์
ก็ไม่เอาเริ่มเจมอ่ะเริ่มเจมมา
36
ได้เกินไป ห่าง ได้เลือกบาทอ่ะ ครัวเดียวกันมันยังเด็ดป่ะ
คนละครัวครัวด้วยกันนะแต่
ฮะ ระวังเขาแม่ง อ๋อมันวากกูนี่ด้วย
36พร้อมจุดได้เลย
ไม่นะพอเสร็จแล้วก็ปอกฟังอ่ะไม่ ตามไฟนะ
ฮะ36 36 มันดำดำแดงแดงโหดแต่นะใหญ่แต่มันดำดำแดงแดงหันชัดขนาดเลย แต่ความโหดนี่ตั้งแต่จุดมานี่โหด แต่ความใสเนี่ยบ่มีนะครับ 75 คะแนนครับ โหดนี่โหดนะ
30 ปลายแล้วหรอ
ดอกดำควันนะดอกแดงควันดำ
กินไป30 ปลายเลย
บุรีให้หนึ่งหมู่เองตามหมดไป
แต่ความโหดนี่ได้นะ ที่ขึ้นจุมานี่โหดเลยปวดมด แต่ถ้ามันบะดำบะแดงเนี่ยโอ้คะแนน80ปลาย ห่างใหญ่ ดอกแดงควันดำ
เอาชื่อนอกพวกมันอ่ะ
ต่อไปเบอร์37
พอนี่อยู่อ่ะ
มีรถเครื่องมาพี่
รถนี่น้องรถตา
37
ก็ไฟไม่ไหนนะ
รถตาล
ไอ้ตามอยู่พูดครับ
เออผมฟางน้ำแข็งได้ก่อน
ฟางน้ำแข็งได้ก่อนเจ้า
เนี่ยไปนี่เลย อยู่ซ้ายมือร้านแรกมันมีร้านน้ำแข็ง
อ๋อร้านนี้ก็ได้ครับพี่
เอานี่เลยเอานี่ออกซ้ายเลย ครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวฟัง
ขอบคุณครับเนอะ ของน้ำตาล มันมีใครเอาไว้อ่ะพอนี่ว่ะ หรือว่าถ้าอาร์ตที่มันวิ่ง
เอา
เตอร์เดินมา
หมดได้
ไอ้ขวางนะไอ้เจอไหลเตอร์แล้ว
เลยเปิดอยู่นี่นะครับ
ยิงจืดเฝ้าไปเถอะ
มีก่อนจะขึ้นสวัสดิ์ใต้มีหั่นน้อยหนึ่งนะครับ
นี่มันตันเนอะบอกที่สี่
ขึ้นสวัสดิ์เขียนลงไปเลย
อันนี้อันเอานี่
ใต้มีหั่นน้อยหนึ่ง
ผมว่าเนาะ
ใต้เสียนิดๆขึ้นสวัสดิ์ใต้เสียนิด
ค่าดูแลต้อง
นี่กี่โซ่ไอ้สองไอ้
ก็ เมื่อกี้ไผ่เอาหม้อแบตไป
74 คะแนนนะครับ
ไอ้ลัง
ขึ้นเสียงใจได้นะครับ ต่อไปเบอร์30
ถ้าลำลอยไปแล้วนี่เป็นของละ
ไอ้ลังไอ้ลัง
38นะ
ไผ่เอาหม้อแบตไปมุมเย็น
38
ไอ้แม่มาได้เอามาเถอะ
41 ถึง 50 เตรียมตัวตัวเอง
แต่เจมันมี power bank ยืมมาล่อเอาสายมาเอาสายที่ไอ้มีเนี่ย
เอามา
ฮะ
เอามา
สายเป็นไดสายไทซีเหรอ
ไม่ใช่ไทสี
เออไม่ใช่ซีใช่
เออของเพื่อนเอามาอยู่ มันส่งได้
แบตกูเหลือเท่าไหร่ เอา67อยู่ โคตรอะไรเลยแบต เหลือ67อยู่โคตรอะไรเลย
เออ78
ผมอ่ะได้มาเป็นชั่วโมง
อันนี้จะได้ไล่สดอ่ะ
หรือคนอาร์ตที่ว่าเดียวเก็บไปในรูปอ่ะไอ้สดเอาลงในกลุ่มมันก็หาย
เอาละ38 พร้อม ชุดได้
2-3 พันคุณ เอซีเดือนนี่ได้มาเนี่ย3,900อ่ะเออรุ่น118 ดอลลาร์ ได้ตลอดได้มาเป็นหลาย 30,000 บาทแล้ว30,000 3-4 หมื่น
นี่รวมกันได้อะไรล่ะ
3-4
เออเฮ้ยเออเฮ้ยสวยงามเห็นแล้ว ผิดประเภท43คะแนน เคลียร์ใส่นวลจะดีนึกว่าจะชาร์จอีกเอาไว้ ออกไปสวยงามผิดประเภทนะครับ43คะแนนต่อไปเบอร์39
คิซิมเขาอ่ะ
ถ้าเรียบจะคือ45นี่มันดิ้น
อะไรอ่ะ
34ภาษา4 43
ของใครอ่ะ ของเขาอ่ะ ของคิงอ่ะ
ไปเบอร์39
ผมคิดมันเป็นใส่ฐานได้ใส่อ่ะ คิดไปวางฐานกี้ พอแล้วครับ มันได้นักแล้วครับ
อ้าว39พร้อม
บอกว่ามันลงตัวแล้วนี่
ไปขึ้นมาดีแต่ การเรียบยังแบบปตใดเตื้อนะครับ บอกนี้ ขึ้นมาใจได้นะครับ แต่ยังพอยืดเตื้อ ขึ้นเรียบ ดอกอาจจะสีส้มขึ้นเรียบดอกสีส้ม
ผมเวฟมาใส่อ่ะ อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะ
แต่ความโหด
ขี้ไปใส่ฐานเพิ่น
ใช้ได้นะครับ 79คะแนนนะครับ
ไอ้เต่าเขาเว้ย เต่าเขาละ79เต่าเขาละ
แต่ยังผ่านเบอร์4ด้วยนะ ต่อไปเบอร์40
ไม่ว่าแล้วไป40อ่ะขี้อ่ะไปอ่ะเมื่อกี้เพิ่นไปวางฐานขี้ไฟน่ะ
เบอร์40โอ้ตีฝั่งแต่เจ้าบอกฝั่งงั้น
ลืมครับ <laughs> สมาร์ทนะครับลืม
โอ้ เมาเออละ
เขากินเหล้าตู้
เมาขินแล้ว41 ถึง 50เต็มตัวเนิร์ดบอกไปเลยเข้าไปฝั่งจุดเบอร์นี้แล้ว
กินเหล้าเป็นไรอะมาเนี่ยสดใจไฟเบอร์อยู่ที่มันหมดละ
เบอร์ 40 แล้ว เบอร์ 11ถึง 50เข้าสู่สนามได้นะครับ
บัดน้ำอยู่นะฮะ ควัก ไอ้กอเลยไอ้กอควักในฮะน่ะในถังน้ำแข็งอ่ะ เมื่อกี้เหล้า บอกว่าได้บอกว่าห้ามกินลักละ เดี๋ยวมันเป็นเรื่องนะ เออ บอกละสี่บอกที่40สลาลังเนาะ นี่ของสลาลังนะครับ
เอาพร้อมจุดได้เลยเบอร์40 ผู้ไม่เกี่ยวข้องกรุณา
สลาลังเด้อ
ถอยออกมา
สลาลังเด้อสลา
40จะจุดละ41ถึง50เตรียมตัวกำล่นเข้าไป เงินทองกินกันความสัมพันธ์เหมือนเดิม ห้ามให้ห้ามห้องห้ามขอคืน เอาติดปากละเอาเคลียร์ลงไปเคลียร์ป่อเคลียร์ เข้า ไอ้ยังพอขึ้นดำดำแดงแดงโปรดพ่อ ตีนสูง ขึ้นดำขึ้นแดงอ่ะ
ท่าน
ควันดำควันแดง
ขอได้
ฮอต
ได้ตอนไหนครับ
56 คะแนน
เออ
ขึ้นปทดอกว่าหันอ่ะดำดำแดงแดงวะ